ขณะนี้เรากำลังจะต้อนวัวเข้าไปรีดนมครับนี่ครับนั่นครับโรงรีด อยู่ติดภูเขานี่ นั่นออฟ ออฟฟิศบริษัทนี่ครับ ทางเดินนี่เป็นแต่ขี้วัวแฉะมาก ดูครับภูเขาบรรยากาศดีดีแต่ตอนนี้บอกได้ครับร้อนมาก นะครับเรากำลังไล่บัวไปแล้วครับ นี่ครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นแม่บัวมารครับจะให้กินอาหารอีกประเภท นี่ก็จะให้กินอาหารบำรุงน้ำนมครับนี่ฝั่งขวาเป็นแม่บัวที่รีดนมครับดู ดูเลยครับต่างกันครับนี่ จะมีรถเทอาหาร นี่ครับเรากำลังจะพาไป รีดนมครับ ใครว่าง inbox มาได้นะครับมาช่วยรีดด้วยครับ ไปแล้วครับดู พื้นก็อย่างนี้ครับพื้นดูได้เลยครับ เนื้อตัวไม่ต้องห่วงครับ ทุกวันครับ อึบัวติดเต็มเลยครับล้วนๆเลยครับ สวัสดีครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ